เวลผมอยู่ในอสังหา 95 98% 97% แล้วอยู่ในหุ้นแค่
อืม อืม
3-4% ความไม่นิ่งเนี่ย
อืม
มันกระทบอารมณ์เราจะค่องเคยได้ยินว่าอารมณ์มาปัญญาหายคือเพราะฉะนั้นน่ะหลักคืออะไรที่กระทบอารมณ์เราง่ายเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันก็จะทำให้เราขาดสติและตัดสินใจผิดๆได้ง่ายแต่เวลาเราบริหารอะไรบนความนิ่งอ่ะมันจะง่ายกว่าคือคนชอบพูดดีแต่ว่าหุ้นมันมีสภาพคล่อง
อืม
คุณขายได้เลยเทียบเท่าเงินสด T+2
ครับ
อสังหาขายยากนู่นนี่มันเป็นความจริงด้านเดียว
อืม
ข้อเสียของสภาพคล่องก็มีเยอะแยะหุ้นเนี่ยมันผันผวน
อืม
มันกระทบอารมณ์เราได้ง่าย
ครับ
ทำให้เราตัดสินใจผิดได้ง่ายระบบกลไกมันจะกระตุ้นอารมณ์ให้เราตื่นเต้นให้เรากลัวตลอดเวลาเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะการตัดสินใจผิดแค่นิดเดียวเนี่ยทำให้เราเสียหายเยอะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้ลองมาเอาสองสิ่งนี้มาบวกกันนะว่าคิดผิดได้ง่ายแล้วนะ
อืม
ยังขายได้ง่ายด้วยถ้ามันคิดผิดได้ยากสิสภาพคล่องเป็นข้อดี
ครับ
อ่ะทีนี้คุณมาลองมาดูอสังหาอสังหามันเป็นมุมกลับเลยนะ
เออ
เรามักจะพูดว่าอสังหามันขายยากโอ้โหกว่าจะขายได้ คุณรู้ไหมว่าคนอยากขายอสังหาแล้วขายไม่ได้
อืม
ตอนที่อยากขายอ่ะแล้วสุดท้ายราคามันขึ้นจนรวยแล้วเขาขายได้มีกี่คนคุณรู้ป่ะปี 40หรือหลังจากนั้นนะวิ่งขายกันแทบตายอ่ะ
อืม เออ ครับ
ขายไม่ได้นะ
อืม
ขายได้แบบหุ้นขายไปแล้ว
อา
แต่ปรากฏว่าโชคดีที่ขายไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างค่อยๆฟื้นค่อยๆกลับมาเศรษฐกิจค่อยๆกลับมาแป๊บเดียวอ่ะก็มีคนซื้อจังหวะที่เราอยากขายเศรษฐกิจไม่ดีเราขายไม่ได้
อืม
กลับเป็นข้อดีนะ
ครับ
เศรษฐกิจดีเวลามันกลับมาราคาขึ้นตั้งเยอะแล้วเรากลับขายง่ายคนซื้อรายใหญ่ที่สุด
อืม
developer จะไม่ชอบรอ
อืม
ชอบซื้อแล้วชอบพัฒนาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเวลามันถูกอ่ะเราอยากขายขายยากนะแต่ที่แปลงเดียวกันอ่ะตอนวา
อืม
50,000 70,000 อ่ะ
อืม
developer ไม่เอาเพราะไม่รู้ต้องรอถึงขนาดไหนแต่พอ 2-3 แสนเขายอมซื้อคุณนะ
เออ
ซื้อง่ายด้วยเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ามันมาละซื้อปุ๊บพัฒนาปั๊บกำไรเท่านั้นเท่านี้จบเลยเห็นไหม
ครับ